ส่งเบี้ยประกันจนถึงอายุ หกสิบ ปี รับเงินใช้หลังเกษียณทันที ยี่สิบ ปีเต็มๆครับ วันนี้คุณวางแผนเกษียณกันแล้วหรือยังครับ แล้วช่วงที่เรายังมีเรี่ยวแรงทำงานได้อยู่แบบนี้ครับ ถ้าเราไม่เอาเงินช่วงที่เราทำงานได้มาเก็บไว้ครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าช่วงเกษียณเราอาจจะลำบากได้ครับทุกท่าน วันนี้ครับผมมีแบบประกัน Samsung Happy หกสิบ ครับ เป็นแบบประกันนะครับที่คุณสามารถเก็บออมนะครับ ตั้งแต่คุณที่ทำงานได้อยู่ครับ ไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี และเมื่ออายุ หกสิบ ปีครับเขาจะมีเงินคืนให้เราทุกเดือนครับ จ่ายเป็นรายเดือนทุกเดือนจนถึงอายุ แปดสิบ ปี ระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบ ปีด้วยกันครับ ผมยกตัวอย่างครับ สมมุติเคสนี้ครับ เพศหญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ส่งเบี้ยนะครับ สมมุติปีละ หนึ่งแสน บาท ส่งเป็นระยะเวลา สิบเก้า ปีครับ ใช้เงินนะครับที่ส่งเบี้ยเข้าไปเนี่ยทั้งหมดหนึ่งล้านเก้าแสนบาท หลังจากอายุ หกสิบ ปีครับ ทุกๆเดือนรับปันผลเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเงินเอาประกันครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาทครับ ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่รับเงินไปจนถึงอายุ แปดสิบ ครับ รับเงินคืนมาเป็นผลประโยชน์ทั้งหมดตลอดสัญญา สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด บาทครับทุกท่าน ส่วนต่างเท่าไหร่ครับ ส่งเบี้ยไปล้านเก้ารับมาสองล้านแปดครับ เกือบหนึ่งล้านครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากเก็บเงิน หาที่เก็บเงินเพื่อใช้ยามเกษียณครับ ผมบอกเลยว่ารูปแบบประกันชีวิตแบบ Samsung Happy หกสิบ ครับ ทำเงินกำไร double ให้คุณมหาศาล แล้วคุณมีเงินใช้แน่นอนในวัยเกษียณครับ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์คลิปนี้หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ